สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 3 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมมา 75 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 05 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผมสำหรับ 05 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม แอดมินก็เจาะลงในกลุ่มอีกทีนึงนะครับผมสำหรับในรอบปกติและ VIP นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผมมา 33 นะครับผม ในรอบพิเศษและก็ 2332 นะครับผม ในรอบพิเศษนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 สำหรับวันที่ 8 นะครับผมแอดมินจะให้รูดอยู่ที่ 1 นะครับผม1 กับ 8 สำหรับ 1 นะครับผมมี 1 2 1 4 1 5 1 6 แล้วก็ 17 นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผมมี 81 82 83 84 และก็86นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 และก็88นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม215 317 684 และก็183นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ